มื้อนี้แม่เถียนก็พามาเก็บผักหอมเด้อจ้าเด้อ มาชมสวนหน่อยๆ เก็บผักหอมจ้า เก็บผักหอมไปใส่ต้มปลาก่อน โอ้ หอมกำลังงามเนาะจ้าเนาะ เก็บเอาหอมเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ มีฮอดผักกาด เก็บหอมไปใส่ต้มปลา ผักกาดก็กำลังงามเด้อจ้า ผักสวนครัวน้อยๆ ปลูกกินเอง บ่ได้ซื้อ ปลูกจั่งซี้แหละเนาะจ้าเนาะ คนอีสานบ้านเฮาปลูกกินเอง <laughs> ผักหอมบ่ค่อยได้ซื้อดอกจ้า มันต้นสะระแหน่ดูงามงามพี่น้อง ปลูกใหม่ๆ กำลังขึ้น กำลังงามแหมจ้านี่ คันขึ้นแล้วสะระแหน่ ยามเฮาไปเก็บมันเป็นหยังจั่งค่อยบ่อยากงามเนาะจ้าเนาะ แม่เถียนว่า คันงามๆ แล้วเฮาไปเด็ดจั่งซี้แหม มันบ่ค่อยงามแหม นี่แหละ ปลูกใส่กระถางจั่งซี้ล่ะจ้า กะละมังแตกก็มีประโยชน์เด้อจ้าเด้อ กะละมังเซาใช้แล้ว เอามาปลูกผักก็ได้เด้อจ้า ปลูกผักก็ได้กินงามดี เฮาเซาใช้แล้วบ่ได้เอาไปถิ่มไปหยังเด้อจ้า เอามาปลูกผักเป็นกระถางผักเนาะจ้าเนาะ ปลูกใส่กระถางที่เฮาบ่ใช้ มันแตกมันรั่วแล้วเนาะจ้าเนาะ ใช้เป็นประโยชน์ได้เลยเด้อจ้า ปลูกผักได้กินเสย <laughs> บ่ค่อยได้ซื้อดอกจ้า ผักปลูกกินเอง ผักอีตู่ ใบแมงลักเนาะจ้าเนาะ มีซุรุ่นจ้า รุ่นน้อยรุ่นใหญ่กำลังปลูกกำลังเพาะก็เยอะแยะเลยจ้า ต้นใหญ่เก่าไปแล้ว ต้นใหม่ต้นน้อยกำลังขึ้นมาอีก ปลูกไว้เป็นรุ่นๆ เด้อจ้า <laughs> ปลูกไว้เป็นรุ่นๆ เนาะจ้าเนาะ รุ่นนั้นกินแก่แล้ว เซางามแล้ว เฮาก็ปลูกซ้อนขึ้นอีกเนาะจ้าเนาะ ปลูกซ้อนขึ้นอีกว่ากำลังงามพี่น้อง มึงดู ต้นหอม บ่ค่อยได้ซื้อดอกจ้า แนวมื้อนี้ซื้อแต่แนวใหม่ แนวเฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้าเนาะ แนวเฮาเฮ็ดได้เฮาก็ปลูกกินไปเรื่อยๆ เนาะจ้า ปลูกไว้ พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ล้อมไก่ไว้ บ่ให้ไก่มาเข้าเคียเนาะจ้าเนาะ เพิ่นมีไก่ก็บินมาบ้านเฮาจั่งซี้ เฮาก็ล้อมไว้ บ่ให้ไก่เข้าเนาะจ้าเนาะ สวนครัวน้อยๆ เล็กๆ ก็น่ารัก มีทุกอย่างเนาะจ้า <laughs> มีทุกอย่างเลย ล้อมไว้ พอได้อยู่ได้กินสำหรับเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเจ้าของ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ย่างออกมาเก็บเอาโลดจ้า สำบาย บ่ได้ไปว่าไปซื้อนี่ให้แหน่ ไปซื้อนั่นให้แหน่ บ่ได้ใช้กันเนาะพี่น้อง <laughs> อยู่กับไอ้ครัว ออกมาก็มาเก็บเอาโลด ปลูกไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้อง คันมีกระถาง กระถางมาก็เอามาแยกออกจากกันก็ปลูกเนาะจ้ะเนาะ ได้กระถางมาก็มาปลูกใส่ไว้เรื่อยๆ พี่น้องว่าดีบ่จ้า <laughs> ปลูกไปนำ กินไปนำเนาะจ้ะเนาะ กินหมดแล้วเฮาก็ปลูกไว้เหน็บไว้อีกหั้นล่ะจ้านี่ อันนี้ซุมปลูกก่อนเฮาก็กินไป กินซุมปลูกก่อน ซุมปลูกก่อน พอแต่นั่นแล้วเฮาก็ มันเซางามแล้วเนาะจ้ะ นอนปลูกไว้โดนเนาะ เฮาก็ปลูกรุ่นหมู่นี้แซมขึ้นมาอีกเนาะจ้ะเนาะ หมู่นี้ใหญ่เฮาก็กิน หมู่นี้เฮาก็ปลูกต่อไปเรื่อยๆ เนาะจ้า ดีเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะบ้านนอกบ้านนาเฮาเฮ็ดกินเองสบาย บ่ได้ซื้อ ปลอดสารพิษพร้อม บ่ได้ใส่ บ่ได้ฉีดหยัง ปลอดสารเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกินเอง ปลูกกินเอง ทำเองกินเอง สบาย สุขใจที่ได้อยู่บ้านนาเนาะจ้ะเนาะ สุขใจที่ได้อยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ปลูกกินทำกินเอง อันใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็ค่อยเฮ็ดกินไปเนาะจ้ะเนาะ เฮาเฮ็ดได้อยู่แม่นบ่จ้ะ เฮาเฮ็ดได้อยู่เฮาก็ปลูกกินทำกินไป อันใดเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็บ่เฮ็ดแหละเนาะจ้ะเนาะ อันใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด เพราะกำลังงามเด้จ้ะ ปลูกก็ได้กินจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้ก็ได้กินก็งาม เฮาก็หดเช้าหดแลง คันบ่นั่นเฮาก็หดแต่ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ รดแต่ตอนเช้า ตื่นขึ้นมาเฮาก็มารด คราวเดียวมันก็แล้วล่ะจ้ะ ก็ได้กินไป บ่ได้ซื้อได้หาเพิ่น เป็นหอมเป็นผัก ใส่ป่นใส่แจ่วเนาะจ้ะเนาะ ตำใส่ป่นใส่แจ่ว ผักกาดก็ปลูกไว้จั่งซี้ก็ได้กินเด้พี่น้อง เฮามีป่นมีแจ่ว เฮาก็เก็บไป เฮาก็กินบ่เบิดดอกส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เก็บไปเฮาก็กินบ่เบิดพี่น้อง นี่เฮาก็ปลูกท่อเฮาสิกินนี่ล่ะจ้า เฮาบ่ได้ซื้อได้ขายล่ะ เฮาปลูกอยู่ปลูกกินเนาะจ้าเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดขายดอก เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินเจ้าของก็ดีแล้วเนาะจ้าเนาะ ว่าแต่บ่ได้ซื้อเพิ่นแม่นบ่จ้า <laughs> เฮาเฮ็ดกินสำหรับเฮาได้มันก็ดีแล้ว แม่เถียนว่า ผักกาดกำลังงามจ้ะ กำลังกินกับป่นดีๆ มาเอาเด้อจ้าเด้อ ผักกาดปลอดสาร <laughs> ไร้สาร มีแต่รดน้ำเฉยๆ ใส่ไอ้ปุ๋ยคอกเด้อจ้าเด้อ ใส่ฝุ่นขี้งัวบ้านเฮาล่ะจ้า ปุ๋ยคอก มันเอิ้นปุ๋ยคอกเนาะจ้าเนาะ ใส่ปุ๋ยคอก บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหยังดอกจ้านี่ งามปุ๋ยคอกจ้า ใส่ฝุ่นขี้งัวบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ส่ำนี้มันก็งามแล้ว พอได้อยู่ได้กินแล้วเนาะจ้าเนาะ บ่หาแต่ไปเร่งให้มันงามดอก เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮาเนาะจ้า ให้มันงามธรรมชาติ บ่มีสิ่งเจือปนหยังเลย มีแต่ปุ๋ยคอกเด้อจ้านี่ สวยๆ ผู้ใดอยากมาเอาไปใส่ป่นใส่แจ่วก็มาขอเอานำแม่เถียนเด้อจ้าเด้อ ผักอันนี้ บ้านเฮาเอิ้นผักแป้นเด้อจ้านี่ ใส่ซุปหน่อไม้ส้มแซ่บๆ เด้อพี่น้อง ผักแป้นบ้านเฮาแม่จ้า ใส่ซุปหน่อไม้ส้มเด้อจ้านี่ โอ้ย แซ่บถืกกัน แซ่บอร่อยถูกกันจังเลย ผักแป้นใส่ซุปหน่อไม้ส้มเนาะจ้าเนาะ มาเอาเด้อ บ่มี <laughs> งามเด้อจ้าเนี่ย ปลูกไว้สองกระถาง ผักแป้นสองกระถาง กินบ่เบิด แต่ปานนั้นก็งาม แต่ปานนั้นก็หลาย ผักกาดส่ำนี้ก็กินบ่หมดเนาะจ้า เก็บไปเทื่อละสองสามกอก็กินบ่เบิดจ้าพี่น้อง นี่ก็ผักหอม แม่เถียนก็เก็บไปใส่ป่นใส่แจ่ว อันนั้นก็ไอ้ผักสะระแหน่ จั่งซี้แล้วสิลืมฮอดชื่อผักแหมพี่น้อง คิดอยู่ <laughs> นั่นสะระแหน่กำลังงามแหมจ้ะ คันงามๆ มันไปเด็ดมันเป็นหยังจั่งค่อยอยากลงแหมจ้ะ งามๆ แม่เถียนบ่อยากเด็ด คันเด็ดแล้วมันเป็นบ่งามแหม กำลังสิขึ้นแล้ว กำลังสิงาม ใส่ลาบ ใส่ป่น ใส่แจ่ว กินกับลาบเนาะจ้ะเนาะ สวนครัวเล็กๆ สวนครัวเล็กๆ ก็ได้กินเนาะจ้ะ มีทุกอย่างเด้ สวนครัวเล็กๆ เนี่ย <laughs> ปลูกใส่กระถางก็ได้กินหมดปีหมดชาติเด้อพี่น้อง ดีบ่จ้า <laughs> แม่เถียนว่าดีเนาะ <laughs> บ่หาแต่ปลูกหลายดอกพี่น้อง ปลูกส่ำนี้เฮาก็กินอยู่ส่ำนี้ล่ะจ้า นี่กินอยู่หมดปี หดน้ำไว้ก็งาม ใส่ปุ๋ยคอก บ่ได้มีสารเคมีหยังดอกจ้า ใส่ปุ๋ยคอกก็งามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่เถียนละมักแบบนี้ จ้า แม่เถียนจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อ คลิปหน้ามาชมให้แม่เถียนใหม่แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอฝากคลิปแหน่เด้อ พี่น้อง ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ